สวัสดีค่ะ วิกกี้ค่ะมานี่ก่อนสิลูก วิกกี้มา ช่วงนอนคุยนะคะ อาจจะโปรนิดนึง ไหนๆก็ใส่แล้วก็เลยอยากจะถ่ายนิดนึงนะคะ ผอมกรุบกริบกะปิน้ำปลาเนาะ ใช้ฟิลเตอร์ทำให้ผิวดูใสที่จริงผิวแบบว่าดำเมี่ยมมากตอนนี้ค่ะ วิกกี้ วิกกี้มานี่ก่อน come on กี้ come on วิกกี้ come on โรซี่มา ไม่มีใครฟังไม่มีใครฟังสลิปสวยไหม
ก็ อยากลองเปลี่ยนดูบ้างนะคะ เบื่อ จะลองปลูกอย่างอื่นดู
Oops <laughs> ยูเป็นชุดว่ายน้ำเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำค่ะ
เสียดายจังเลยนะคะ
บ้านะ อะไรก็ไม่รู้อะช่วงนี้เป็นช่วงที่บองมาก
แล้วเกณฑ์จะไปทำอะไรกัน